สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวว่าคุณยายเพิ่นฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายที่ฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแนวใด ก็เบิ่งคุณยายเพิ่นสิแก่ว่าจังไดเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นค่ะ ฝันว่าจังไดคุณยาย
ว่าฝันว่ากาไปขาบแล้วว่าสองโตมาไว้หน้าบ้านนี่ มันมาไว้หน้าบ้านยายนี่บัดนี้กามันขาบมันปงไว้นี่มันก็ไปเลยนะ ตอนนั้นน่ะ
บ้านนี้ กานั่น คาบแห้ง
ขาบแห้งมาสองโต
คาบแห้ง สองโตบานนี้แห้งเป็นคือแห้งตาย
แห้งตายแล้วมันตายแล้ว ขาบมามันขาบผลมันก็มาปงนี่เพราะว่ามาแข็งนะมันตายแล้ว
แห้ง ค่ะ เอามาปงไปหน้าบ้านเลย
มาปงไว้หน้าบ้าน ยายก็ตีคันบ้านเลขที่ยายก็39
สามเก้า
แม่นก็ แห้งมันก็สองตัวก็ตี392 2392 2992นะตะยายตีเป็นเลข2992
ค่ะ ให้ตัด
39
ให้ตัดเอาเนาะ
ให้ตัดเอา 3993 92 29ก็ได้นะ
ตัดหน้าตัดหลัง ค่ะ
อื
เท่านั้นละฟันเท่านั้นละ
ม
ค่ะ ยายนี่ไปจังไดมาจังไดจังเห็นกา
บ่ได้ไปไสอยู่เฮียนนี่ล่ะอยู่เฮียนมันมานั่งยายก็นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ มันบอกก็ยายก็ว่ายายก็นอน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 เล่นอยู่นอกนี่นะ
ค่ะ
ฝันว่ากามันก็เลย ไปขาบแห้งมา นอนยายนอนยามกลางเว้นน่ะนะ
ฝันยังเว้นบ่ค่ะ
มัน เออ
ฝันว่านอนยังเว้น
มันนอน ฝันว่านอนยามกลางเว้น
ค่ะ
ฝันมันกามก็เลยขาบแห้งมาโปงมาโปงว่านี่ ฝันมันกามก็เลยหอกไป กากาก็หอกมันก็ไปเลยหน้ากา
ค่ะ
กานั้นมันห้องสามเทีย ว่า
โอ
กากากามัน้ก็ไปเลย ห้อง
มันฮ้องสามเทื่อ
เออ
อันอีกานี่
มันขาบแห้งมาปงไว้นี่สองตัว
อีกานี่ตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่า
แต่ว่าคาบอีแร้งนี่มาสองตัว
สองตัวเออ
อีแร้งนี่ตายบ่คุณยาย
ตายตายสองตัว
ตาย กาตัวหนึ่งคาบแร้งมาสองตัว
จ้ะ
มาปลงใส่ต่อหน้าคุณยายเลยบ่
จ้ะ
อืม
สิเฮาสิ ยายว่า ก็ว่าเก่าเก่าสองนี่ แต่ว่าแห้งมันก็ตายเน้องสิตี มันสิ 902บ่จังว่า
หรือ
อื
ยายว่าคิดว่า
ม เก้า
ก็อาจเป็นไปได้เนาะ
เออ902
902 อืม
เพราะว่ามันตายได้แห้งมันตาย
เพราะว่าแร้งมันตาย
เออ
กานี่ก็คงเป็นเก่าอยู่ตลอดเพราะว่าเพิ่นมีชีวิตเนาะ
เออ เออ
อืม ค่ะ
คาบมาให้
เออ ที่902นั่นบ่จัก
อื
ค่ะ แต่ว่า
ม
กานั่นก็ ขาบมาพร้อมกันสองตัวเอามาวางลงไว้หน้าบ้าน
กะ เออขาแห้ง จ้า
เป็นแห้ง
เป็นแห้ง
ก็เงึดอยู่ได้แห้งมันสิตัวใหญ่กว่ากาเนาะ
เออ
กาจังไดจังเอามาพร้อม
มันต้อง
จังว่า
กัน
อืม
จังไดมันจะเอามาได้จังว่ายาก็
จั่งใดคือคาบมาได้
เออก็ยาก็เงืดคือกันล่ะจังไดมันจังขาบมาได้ก็ยาก็มันก็มาปรุงตัวนี้แหละนะบ้านยานี่ล่ะ
อ๋อ อืม แต่ว่ามาปลงหน้าบ้านนี่ก็สำคัญเดะบ้านเลขที่
อืม
บ้านเลขที่เท่าใด
39
โอ้บ้านเลขที่39เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
เข้ากันกับกาเนาะกับ
แม่น
แปรใส่กับเข้ากันกับบ้านเลขที่พร้อม
อืม
คุณยายนี่แปลนี่ แปลที่แรกนี่แปล392ที่เอา 3ใส่นี่ก็คือว่ากานี่มันร้องสามเทื่อบ่คุณยายบ่
แม่น แม่น
ก็เลยเอา3ใส่
เอาสามใส่
แล้วก็
แห้ง
9229หรือว่า
อืมเพราะว่ากะแล้วมันสองตัวนะได้ตีสาม กามันอันมันสิ391 193บ่จังว่ามันบ่จะตีไปหลายนะเลยเอา
อืม
392
392
เออ จะบันก็สิคันมันแห้งนะมันตายมันยายยันว่ามัน อันนั้น902นะเพราะว่าแห้งมันตายสองตัวนะ
อื ม
ตายนี่ต้องเป็นศูนย์เนาะ
เออ
ตายนี่เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ตายสองตัว 02
ก็เลยต้องเอา902กันไว้
เออกันไหวนะเพื่อขึ้นเพื่อลงเนาะ
อื ม
ค่ะกันขึ้นกันลง
ค่ะ แล้วก็สองตัวนี่ก็ตัดเอา9229เอาบ่คุณยาย
เท่านั้นก็เก่าสามสามเก่าเท่านั้นก็เก่าเก่าเท่านั้นล่ะเออ
อืม 93 อืม99นำบ่คุณยาย
เก่าเก่านั่น
อืมสามตัวก็992ก็ได้เนาะ
เออ
ก็แล้วแต่มักวนเวียนตัดเอาอยู่ในนี้ล่ะเนาะ
แล้วแต่มา มันตัดเอาในวงเวียนนี่ล่ะ
อื มค่ะๆเพราะว่ากานี่กาเป็นๆคาบอีแร้งมาสองตัว จักไปได้มาแต่ไสก็บ่รู้ล่ะ
บ่ฮู้จักมันได้มาแต่ไสแต่ว่ามันปงไว้หน้าไอ้บ้านยาย
ฮ้วยอีแร้งนี่มันบ่แม่นสิตัวน้อยๆเดะ
มัน
บ่
ใหญ่หน่อยแล้วตัวแรง
บ่แม่นน้อยบ่แม่นอันนี้บ่พอกาขาบได้เนาะ
มันบ่พอสิขาบไปมันเอาจังไดมันจังขาบบ่ได้ยาก็เงิน
จั่งใดจั่งคาบมาได้
แล้วมันมาปงอยู่บ้านหน้ายายนี่ล่ะ
อืมค่ะ
บัด ว่านั้นมันปงแห้งไว้มันก็ห้องไปสามเสียกากากาก็ไปเลยบัด
ฮ้องสามเทื่อแล้วก็ไปเลย
เออ
อืมค่ะ
ตอนมันขาบมานั่น ได้ไล่ได้หยังบ่ได้เว้าบ่
บ่ได้บ่หยังมันได ก็ยายในความฝันแล้วยายนอนกลางเว้นน่ะนะในความฝันยายนอนกลางเว้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฝันว่ามันก็ยายก็หูเมื่อขึ้นมามันขาบแห้งไม่คุยหยังนะก็จังแห้งตายแล้วยายว่า
ค่ะ
ค่ะ
บันยายในความฝันยายหูเมื่อขึ้นเนาะ
ค่ะ
มันก็ห้องกากากาก็ไปเลย
สามเทื่อไปเลย
กา เออกานั้นห้องตามเสียงก็ไปเลยนะ
อื
ก็เลยยายว่าเอา3392ใส่นะ
ม ค่ะ แล้วก็2992 992ก็ได้เนาะ
เออ 99 992ก็ได้
อืมค่ะ บัดนี้ในความฝันนั่นได้จับได้บายบ่
บ่ได้จับได้หยังว่าปงไว้นี่แต่ว่าเบิ่งอยู่ บ่ทันได้จับให้มันหูเมื่อก่อน
เบิ่งอยู่ แต่บ่ทันได้จับได้บายอืม
โตบักใหญ่แม่นบ่โตบักใหญ่เลย
แข้งน่ะตัวบักใหญ่
โอ๊ย
กาน่ะมันก็บ่ตัวใหญ่เนาะมันก็มาปงไว้นี่ปะ
ค่ะ
ว่ามันสิไปในความฝันยายนั่นมันว่า กากาก็ไปเลยมันห้องสามเที่ยนะ
อืม
ค่ะ
วันยายตื่นขึ้นมาก็เลยเห็นแหงสองตัวนอนตายอยู่นี่นั่นนะ
นอนคลออยู่
มันตายแล้วตัวกูจะเอาไปถิ่มบ่วะ
ค่ะ
ในความฝันยาย
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะ
อายุคุณยายเท่าใดเนาะค่ะเดี๋ยวนี้
71
71ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโอ๊ยค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะเคยฝันจั่งซี้มาก่อนบ่คุณยาย
โอ้ยก็เราฝันเหลืออยู่แต่ว่านี่บ่เคยฝันจักเที่ยนี่
แต่ว่าบ่เคยฝันเห็น
บ่เคยฝันเห็นแห้งบ
ว่ากาสิคาบแร้งมาจักเทื่อ
่ เคยฝันจักเที่ยมาฝัน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นี่ล่ะบางของสิแก่มันคืนนี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณยายที่เพิ่นแบ่งปัน FC ทางบ้านงวดนี้เนาะก็บ่เคยได้ยินคือกันเนาะว่าผู้ใดสิฝันเห็นกาคาบแร้งจั่งซี้เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่เคยฝันจักเที่ยหยังว่ากำลังมาฝันนี่ล่ะบ่เคยเห็น
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ แต่ว่าคันสิตีสิแปลช่วยกันก็คอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าบางเทื่อ เราอาจสิตีตัวเลขบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าสำหรับคุณยายนี่ก็ตีตัวเลขให้ว่ากาฮ้องสามเทื่อก็เอา392เลยเพราะว่ากานี่ก็เป็นเก้า แล้วก็คาบ อีแร้งมาสองตัว392 992ก็ได้9229ก็ได้หรือว่า902 920ก็ได้เนาะคุณยายเนาะเพราะว่าอีแร้งมันตายแม่นบ่คุณยาย
แม่น แม่นมันตายแล้ว
ค่ะและที่สำคัญอายุของคุณยาย71ปี บ้านเลขที่39เนาะคุณยายเนาะก็ให้ลองกันกันไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่
แม่น แม่น
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของ คุณยายฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันเห็นอีกาค่ะอีกาคาบแร้งมาไว้เรือนค่ะท่านผู้ชมตีเป็นตัวเลขให้ก็คือ392992หรือจะเป็น902ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุของคุณยายก็71ปีบ้านเลขที่39เนาะค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่16ธันวาคม2566ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชม FC ทางบ้านอยากตีอยากแปลซอยกันก็สามารถแบ่งปันเนาะค่ะเนาะแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางคอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณยายนี่เพิ่นตีให้392 992แล้วก็902ค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณยายฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะจ่าป้อก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆค่ะคันมีแนวทางตัวเลขความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่า สุดท้ายนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ